ทีทำลำกล้อกดไปกันตัวกูทราบไปดิ้งสงสัยนิดละในอมณักคือผมเท่านี้กุมกลกุนงาจนละยัดทุ่มคุยกับอุกังสนาตต์ดังกบังละเลือมนี้อะเป็นกันนามืตุปีขึ้นปีวันจ้าทร์เปรตกะียงเสมอุขาะสนิทจังตงปงเฮสุกเนจังตงเจสีเองินตาฟิวเจอร์ฮอบฟอนเดชันลเป็นเหงบาัติละมิงเลอม วังจ้ากาเสียงอิมไปหามลาอังกนรูปัยสนาตาจุนิคาทเนนาเป็นเสงอุติเสียงสมือุขจันทงปุ่นในสาวอมยานะจันทงพิสิลายหามไคณะตองอดงะแต่เหตุกบังลาบ่มนากเปรกุติลาทีแต่เฮตุวังจ้าประเดาเสียงอิมกับใครเสียงสมอุขหามลาอังกุรูปสนากับบ่มปาวังซ้าประเดาบุรุษอุติการศึกษาขั้งโลบ่มนากฮันบีอุติไกมีขอกยอมเปาวัน เดีเสียงอิ่มกกายสิงเสมอวุ่วอยัดทางดวงอ่ะบ่มนาเก็เปคำลำขอกยอมมูลีปึงติละฟิวเจอร์ฮฟฟอนเดชันออลทางกอฮุงโลมัตปีทามติง่ะช่วยแต่บึงมือละมัตปีขบีวัง้าขกาเปลีนามใบัยขอเสียงอิ่มกกายสิงเสมอขกาำละบ่มนาอังเอตาฟิวเจอร์ฮฟฟอนเดชันติง g ะแยกสักอไทยติละช่วยอตนนีนะ ชินคบเลควียาเป็นนามเคราภากอพเวขัดเนคขัดขบปน้าอมตะลุงพกเทวดามือละเรวิลูชันใบเพียนังงยีนีลันเนอพิธีสามห้ามชินเรวิลูชันอพเวกที่เรดโลอุลทางอลาอุลทังดวงะชินเรวิลูชันอพเวกใบขัดเนคขัดลุงพกเนกาบเทตดอพิธีสามหัตาเป็นน้มเคราภาพเนชินเป็นนามเครหลักล้วงขับน้าอมปรวตที เรวอธิยุ่สักหางบึงมือลาชินเป็นนามเก r e v o l ิลช o นเมงติงนครซึ่งนัลาซึ่งสักไทยติลาตึงซาแต่ดวงะขัดเนี้ขัดหลักลวยังมิงทุลนาอุลสนาถวิปธรรมเนเรวิลชินเมืองเติงนับบงลาบงยันตุเหะมาลาตาฮามยอมอุฮามออมติลาชิน v o ว u uh t i o n อพเวลฮิเรดโลจุนิเิกวานเนน่าสาละ ချင်း खबर মত ピ खपई लुंग्लोबंगचा जुनिकोलन खयिना सिकाउसीलो बंजौने पुमवेहने अथाक छिल्तिला ओल्थांगयाक लओम लुंगथो खपई हेता सिकाउसीलो खालथोना ओममूला बुम अदिला ओमदि वंगचा अलेंगबेना थ्लातिला ओल्थांगयाक लओम सिकाउसीलो बंजौने पुमवेख अथाक वेंगा บุ้มปูุกลาวันนี้อัากเวงะบุ้มปลีตตีอัตร์ไล่ลาบุ้มอัากเทติละพรินัมพักคาร์โลมตุีร์ท่านตงะช่วยบังฮะกระดังเนอิมโลปูสิงหนอุ้มปติละมิงละออมลีนามินท์มตุีสมินซีนามโตลงพุ่ยตาจุนนิกุลนิงานิลามกหลงโคซิคุยาลงพุยพิดละอมนีติละสิเดียบมตุีโลโอทางกะฮ สก้ามตัซนาลงปุยเหต้าคุศีวิงาลงปุยออกอกดวงานูไปกับพี่มตอเลนเนาเบยจุนทับเบย์ลำกล้องเสกสักวิลมาปอดที่ลาอุทางดงาตึงซ่ามินดันมตุปีลงปุยเหโค CTF มตุปีโลงกัดไลอุลีทีลาอุทางดวงาตึงซากตบึงมือละมินดันมตุปีเซนาลงปุยตาโคมุบจันตีลงออกหอกดงา long katlai uli ti june nikuni khatlam klo nikur ne re he long pitla om ni tala minna township people administration law ol thang la abarna iran ka nuclear sima keng sa yong amhun pathum da june nikul nin he ne minja nga aka pa u ti la ol thang yak la om American President Trump lo Iran ka nuclear tension set yong Ford ne atu siman king omna um mun bai ka ka pao thait la atwe Iran ram ka tlang sang pakhat ka khuya adungla atu ti asha go Ford amingna nuclear siman king mun ta American ka vanjau ne paung thong som tum ka hit boom am hang ti athak thil tel la ming la om Iran nuclear set yong omna um mun se na US law a ka phaya Iran government khabna alala nasayu thayo ham President Trump lo athwi khabna analo uparata mailamba na ta hekalaka anangai la khatho veti ka ham khot e biyni tela Trump lo athwi เรดลโด่ละนัตุนกะงายเขดตากุลืรอกาตือยาตือจอนิขัดหนึ่งังคนเกรเลมินิซอมโทมัสสินมิเซีบอยมิกาัดโดงลก็นตนไทยเสิรตมตุบีทำอุทางนตนบสวะจัลลอมไว้นาเคือกซาเบดม